สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ องค์นี้เก่ามากเลยนะครับ เป็นเนื้อหล่อโบราณนะครับ ทองผสมนะครับ นี่ครับ สาแดงขึ้นเลยครับ นี่ครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ โอ้โห เก่ามากเลยนะครับ พี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับ เก่ามากเลยครับ พี่ๆครับ นี่รอยตัดช่อตะไบนะครับ นี่ครับ รายการแรกนะครับ ห้าร้อยบาทครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ รักหนารักเก่าเลยนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ องค์นี้นะครับ หลวงปู่แก้วนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับ สวยมากเลยครับ พี่พี เอฟ ซี ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ พระเก่าบ้านๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หน้าขีดนะครับ ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะ เนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ รายการที่สามนะครับ องค์นี้ครับ มีเม็ดแร่เหล็กไหลครับ นะ เป็นแร่เหล็กไหลนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เก่ามากเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ เก่ามากเลยครับ เอฟ ซี ครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลังยันยุ่งนะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เอฟ ซี ครับ ต่อมารายการที่หกนะครับ เป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะครับพิมพ์เจ้าสัว นะครับ นี่นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ โอ้ยเนื้อองค์นี้สวยงามมากเลยครับเป็น สมเด็จที่เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ พิมพ์เจดีครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อมวลสารผง มวลสารเต็มเลยนะครับ ต่อมารายการที่แปดนะครับ เป็นพระพุทโธหลวงอ่าเขาเรียกว่าพระพุทโธพิมพ์ใหญ่นะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับ เป็นพระพุทโธนะครับด้านในนี่มี อ่าเขาเรียกว่าตัวกินพระนะครับนะจะอยู่กับพระที่เก่านะครับแล้วก็พระที่ อ่าเขาเรียกว่าพระที่ไม่มีสารเคมีนะครับนี่พระแบบนี้ อ่าสวยงามมากเลยนะพี่นะ นะครับพระเก่าบ้านๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับ โอ้นี้หลังแบบสวยเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ พระเนื้อเก่ามากเลยนะครับองค์นี้ครับ นะพระเนื้อเก่ามากเลยครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่พิมพ์ยืนนะครับหลวงปู่ทองนะครับ วัดลาดโยธานะครับ นี่ครับหลวงปู่ทองนะครับปิดตาหลวงปู่ทองพิมพ์ยืนนะครับหายากนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาวัดหนังนะครับพิมพ์ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับหลังยันยุ่งนะครับ นี่ครับคาบเบ้าเดิมๆครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อสำริด นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ เอฟ ซี พิมพ์ปั้นใหญ่นะครับตรงนี้นะโอ้ย เนื้อเก่ามากเลยครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ครึ่งซีกนะครับนี่อาจารย์แจ๊ะนะครับ ศิษย์โดยตรงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนื้อมวลสารโลหะนี่เป็นมวลสารโลหะจาก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ นะครับสวยมากเลยครับเก่ามากเลยครับ เอฟ ซี นี่ครับเก่ามากเลยนะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ เอ นะครับนิยม วัดบางคลานนะครับ นะครับเนื้อขันลงหินนะครับ นะครับสวยมากครับองค์นี้พี่ๆครับ นี่ครับเป็นเนื้อขันลงหินนะครับสวยจริงครับพี่ๆนะครับนี่สวยจัดเลยนะครับองค์นี้นะครับ รายการที่สิบห้านะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับ นี่ครับคราบยาขัดแดงๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับพระสวยเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับด้านล่างต่อโค้ดเก้าสี่อุดกริ่งนะครับ อ่าองค์นี้กิ่งดังดีครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับ พิมพ์อุ้มบาทนะครับพิมพ์อุ้มบาท เป็นหล่อโบราณสวยงามมากเลยครับองค์นี้ครับเก่าทันหลวงพ่อเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับเนื้อเก่าแก่งเลยครับพี่ๆ นะครับโอ้โหเนื้อเก่าแก่งมันมากครับองค์นี้ นะครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆครับองค์นี้ครับนี่ เก่ามากเลยครับ นี่ครับโอ้โหอย่างสวยเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับต่อมารายการที่สิบแปดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดหน้าทอนะครับหน้าตัวทอนะครับนิยมสุดในบรรดา พระปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับเสาอากาศด้วยนะครับ นี่มีเสาอากาศนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะครับในหลวงปู่ทวดนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับสุดยอดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้านะครับ เป็นพระปิดตานะครับองค์นี้เนื้อสำริดนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่เนื้อสำริดเนาะ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับพี่ๆครับโอ้ยดูครับพี่ๆเก่ามากเลยครับปิดตาองค์นี้เก่ามากนะพี่ๆนะ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงพ่อเชยนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ๆนี่ครับเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ เป็น เขาเรียกว่าพิมพ์เพชร เพชรชกับนะครับนี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพร้อมรอยจานนะครับนี่รอยจานท่านครับ นี่ครับหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์เพชรฉกับนะครับ สวยมากนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ เป็นพระผงกีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับสวยมากเลยพี่ๆครับ นี่หลังยันตรีนะครับหลังยันตรีนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับผสมเกสรนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่ครับเป็นพระเขาเรียกว่า พระปุหนังนะครับ กุอยุธยานะครับ นี่ครับพระปุหนังครับคาบสนิม อ่าเขาเรียกว่าคาบไข่ขึ้นทั้งองค์นะครับนี่ เป็นพระปุหนังนะครับพี่ นี่ครับไข่ขึ้นเป็นเม็ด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 เลยครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับพิมพ์แข้งตรงนะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์จอบเล็กนะครับสวยงามมากนะครับ เนื้อ สีเป็นออกเกตกระดี่เลยครับ สวยมากเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ เป็นพระรอดพิมพ์กีบบัวนะครับพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่ กีบบัวนะครับนะนี่ครับ สวยมากครับ นี่ครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นเนื้อดินเผา นี่ครับด้านหลังครับเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นเนื้อดินเผาแก่งนะครับ แกร่งมากนะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่ครับเป็นพระปิดตาเมฆพัดนะครับพี่ๆ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพระปิดตาเมฆพัดนะครับ สวยมากเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เก่ามากเลยครับ นี่ดูครับโอ้โหนี่ดูครับ เก่าครับดูง่ายเลยครับพี่ๆครับสวยๆเลยนะเก่าๆเลยครับ หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนนะครับสวยมากเลยนะครับ เป็นพระเนื้อบูชาเก่านะครับเป็นเนื้อพระบูชาเก่านะครับ ดำเมี่ยมเลยครับนะความเก่านี่สุดยอดนะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ เป็นกิ่งเก่านะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งเก่าเลยพี่ๆสวยมากเลยนะครับตรงนี้เป็นกิ่งน่าจะเป็นกิ่งวัดบวรนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าไม่วัดบวรก็วัดสุทัศน์นะครับเนี่ยมีอยู่สองวัดนี่แหละครับ กิ่งเก่าๆแบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับเก่าเลยนะครับเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับ ดูจากสีโลหะแล้วนะครับสีเนื้อพระแล้วเนี่ยออกปีประมาณพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ลงรักปิดทองมาเล็กน้อยนะครับ เก่ามากเลยครับปวกขึ้นเลยครับนี่ นี่ครับปวกขึ้นเลยครับ นี่เป็นคราบปวกนะครับพี่โอ้โหแล้วดูเม็ดมวลสารเลยพี่ นี่ครับปวกขึ้นเลยครับพี่นะครับ นี่ครับพระสมเด็จนี่นะครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่า แห่งเขาเรียกว่าพระเครื่องแห่งจักรพรรดิเลยนะพี่พี่ อ่ะองค์นี้ปวกขึ้นเลยพี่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 ครับ รายการที่สามสิบเอ็ดหลวงพ่อเดิมนะครับมีรอยจานที่สังฆตินะครับมีรอยจานนะ เม็ดตาคมคมกลมกลมเลย หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับตรงนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับเก่ามากเลยครับ นี่ครับเก่ามากเลยครับพี่พี่มีรอยจานที่ใต้ฐานด้วยครับ นี่ครับมีรอยจานที่ใต้ฐานด้วยนะครับ นะครับ รายการที่สามสิบสองนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่า พระสกุลลำพูนนะครับ นี่พระลำพูนนะพี่นะดูครับว่านแร่ดอกมะขามนี่ เต็มเลยพี่ๆนะครับเต็มเลยนะครับบูชาองค์ละห้าร้อยนะครับวันนี้ นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระลือนะครับเป็นพระลือ เป็นพระลำพูนเป็นพระ สกุลลำพูน พระลือนะครับองค์นี้เขาเรียกพระลือหน้ายักษ์ นี่ครับเนี่ยพวกวานดอกมะขามเนี่ยนะครับเป็นทำให้พระดูง่าย นะครับเก่าเลยนะครับพระลือหน้ายักษ์ ต่อมารายการสามสิบสามนะครับ เป็น ปิดตาเนื้ออ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ ผงใบลานนะองค์นี้เป็นผงใบลาน มีตะกรุดหนึ่งดอกครับนี่ เป็นผงใบลานนะครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับพี่ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นสมเด็จ กุวัดใหม่ปากบางนะครับ เป็นพระที่ค้นพบมาใหม่ นะครับ ว่ากันว่าสมเด็จโตเป็นคนสร้างนะครับกุวัดใหม่ปากบางนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยมากครับวันนี้ได้บ้านๆเลยครับ นี่กุวัดใหม่ปากบางครับเก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระปิดตา หลวงปู่ภูนะครับปิดตาหลวงปู่ภูครับ นี่ครับผสมผงมวลสารวัดระฆังด้วยนะครับ นี่ปิดตาหลวงปู่ภูนะครับสวยมากครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินลงรักนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินลงรักนะครับองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้สวยมากเลยครับเก่าบ้านๆหล่อโบราณเก่าๆนะครับ นี่ครับหล่อโบราณเก่าๆเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ เนื้อเก่ามากเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมเส้นเกศาตะกรุดสองดอกนะครับ องค์นี้เกศาเพียบทั้งองค์เลยครับ โหดูนิ้วมือคมชัดนะครับแล้วเส้นเกศาเพียบเลยครับพี่ๆนี่ครับวัดประดู่ชิมพีนะครับปิดตารุ่นแรกนะครับ สวยจริงครับองค์นี้สวยจริงครับสวยจริงครับ รายการที่สามสิบเก้าครับนี่เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอเนื้อนวะนะครับ นี่ครับเหรียญเจ้าคุณนอเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ครับ เหรียญเจ้าคุณนอเนื้อนวะนะครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระปิดตา เนื้อตะกั่วนะครับหรือว่าเรียกว่าเนื้อชินนะครับหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับรายการพิเศษนะครับรายการละห้าร้อยบาทนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ